สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม เรามาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ความรักระหว่างเดือนกุมภานะคะ ของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมได้แก่ชาวราศีเมถุนตุลกุมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตที่ธาตุลมก็ดูได้เช่นกันนะคะ ใครมีราศีอยู่ธาตุลมแล้วลัคนาอยู่ธาตุอื่นก็สามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะ ขอพลังงานชาวธาตุลมหน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก Strength ค่ะ Strength มีพลังงานของชาวสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เป็นอะไรที่คุณเป็นที่รัก ต้องพูดอย่างนี้ว่าคุณเป็นที่รัก ยังเป็นที่รักที่มั่นคงของคนที่คุณรักอยู่มากๆเลยค่ะ เป็นคนที่สามารถ คนรักเนี่ยสามารถจะยอมนะคะ ยอมได้ เป็นคนไกลค่ะ คนคนนี้มีความมั่นคงในรักกับคุณ ไม่ว่าระยะทางแค่ไหน เขายังมีหัวใจรักที่ภักดีนะคะ เป็นคนที่มั่นคงกับคุณจริงๆ มีพลังงานของชาวธาตุดินขึ้นมาด้วยนะคะ บอกเลยว่าสถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเนี่ย มองว่าเป็นความห่างไกลที่คุณอาจจะยังไม่ได้พบได้เจอกันนะคะ แต่คนคนนี้เขามีโอกาสที่จะเดินทางมาพบกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้สูงมากเลยนะคะ มีเกณฑ์มากๆเลยที่จะได้วนกลับมาเจอกัน พลังงาน 6 ถ้วยขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของคู่รักนะคะ พลังงานคนรักในอดีตหวนกลับคืน หรือคุณอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วนานมากนะคะ เป็นเพื่อนเก่าแก่ เป็นคนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็ก หรืออาจจะเป็นคนรักตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้ ชาวธาตุลม คนคนนี้นะคะ เขาจะวนกลับมาหาคุณ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตาเลยแหละ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ คนคนนี้มีหัวใจรักที่เขาเรียกว่าเป็น loyal heart อะค่ะนะคะ หัวใจรักที่ซื่อสัตย์สุดๆเลย เป็นคนที่ซื่อสัตย์ โอ้โห ไพ่ take action ค่ะ วิ่งหน้าตั้งมาเลยค่ะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรเนี่ย เห็นไหมคะ ม้าเนี่ยวิ่งควบมาแบบมาอย่างรวดเร็วนะคะ คุณได้เจอแน่นอนกับคนรักคนนั้นของคุณนะคะ คนทางไกลนะคะ ไพ่อัศวินไม้เท้าอัศวินดาบ เขาก็ส่องคุณอยู่ด้วยนะ ระหว่างที่คุณเนี่ยอยู่ห่างกันนะคะ เป็นไพ่หก โอ้ ไพ่หกไม้เท้าเกิดขึ้น มีโอกาสมากเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาก้าวขึ้นไปอีกหนึ่ง step นี่ไง คนไกลจริงๆ ชาวธาตุลม คุณคบอยู่กับชาวต่างชาติแน่นอน หรือหากเป็นคนไทยก็อยู่ต่างประเทศกันนะคะ อยู่ต่างจังหวัดคนไกลกันนะคะ ใครคนนี้เฝ้ารอค่ะ เฝ้ารอ เฝ้าคอยที่จะได้มาพบกับคุณนะคะ นั่งนับวันรอเลยแหละนะคะ โอ้ เป็นความรักที่เคยหยุด เป็นรักที่หยุดกันไปอ่ะหยุดนิ่งเงียบกันไปเป็นรักที่ไม่ได้พัฒนาต่อเป็นรักที่คุณและเขาทั้งคู่อาจจะเหมือนกับ ไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแบบนี้นะคะคนคนนี้เขายังเฝ้ารอคุณอยู่นะคะ เขายังหวงแหนความรักที่มีต่อคุณนะคะเห็นไหมคะเด็กถือเหรียญนะคะ เขายัง ไม่เปลี่ยนใจนะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวมากๆเลยนะคะโอ้ Two of Cups เหมือนกับเขาได้ตระหนักรู้แล้วอะว่าเขารักคุณ คุณเป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจเขาคุณเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะกุมหัวใจเขาได้คุณเป็นคนเดียวที่เอาชนะหัวใจเขาได้ Chariot จริงๆนะเป็นพลังงานคนไกลด้วยและก็เป็นพลังงานของคนที่มีจิตใจเข้มแข็งด้วยนะคะแต่เขาเหมือนเขายอมสยบที่คุณอะ โอ้ระหว่างที่ห่างกันเขามีภาวะ ความเครียดมากเลยนะคะเนี่ยมีพลังงานของเก้าดาบเกิดขึ้นนะคะเขานอนไม่หลับค่ะมีภาวะเครียดเราไม่แน่ใจว่าเป็นเครียดเรื่องอะไรนะคะเป็นเรื่องที่คุณพักความสัมพันธ์กันไปอยู่ดีๆคุณก็เงียบไม่คุยกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้นอนไม่หลับค่ะฉันนอนไม่หลับเลยนะคะโอ้ อุ้ยตายแล้ว คนคนนี้เป็นคนที่ ตระหนักรู้ ความเงียบของคุณความห่างไกลและความที่คุณหยุดนิ่งกันไปคนที่คุณเงียบไม่คุยกับเขาเลยตอนนี้สถานการณ์เงียบเชียบแบบ เหมือนกับ เขากังวลว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงอ่ะเขากลัวว่าจะไม่ได้ไปต่อนะคะ พลังงาน The Hermit มีพลังงานของชาวราศีกันด้วยแล้วก็ราศีสิงห์ด้วยนะ ทีนี้นะคะ เขากลัวว่า คุณจะเปลี่ยนไปอ่ะกลางคืนนี่เขานอนไม่หลับนะคะเนี่ยเป็นพลังงานส่องเห็นไหมคะไพ่ฤาษีส่องโอ้โหส่องเก่งมากนะคะเป็น FC ตัวยงของคุณเลยนะคะเนี่ย อุ้ยส่องแล้วก็ <laughs> ส่องแล้วก็มากระอักเลือดก่อนนอนค่ะ <laughs> มันเป็นพลังงานของคนเจ็บปวดน่ะเขาเจ็บปวดมากเลยนะยิ่งส่องยิ่งดูคุณยิ่งเหมือนกับคุณยิ่งห่างเขาออกไปไกลเขาออกไปอ่ะ คุณ อาจจะทำให้คนคนนึงรู้สึกอกหักอ่ะคนที่อยู่ไกลจากคุณคนที่อยู่ดีคุณก็พักความสัมพันธ์กับเขานิ่งเงียบกับเขาอะค่ะเขากลัวว่าเขาจะสูญเสียคุณนะเนี่ย แล้วตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดมากเลยนะคะเนี่ยในวินาทีที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะคนคนนี้หึงหวงด้วยเนี่ยยิ่งเขาส่องคุณนะเขากำหมัดแน่นเลยนะคะหวงแหนนะเนี่ยเห็นไหมคะเป็นพลังงานของความหวงเป็นพลังงานของความคิดถึงความคะนึงหาความอยากไปพบไปเจอความหวงแหนความหึงความพิโรธแล้วก็ความเจ็บปวดโอ้โหคนคนนี้ มีภาวะเป็นไบโพล่าได้เลยนะคะเพราะว่ามันมาทุกอารมณ์เลยเต็มมากๆ mood swing สุดๆแปรปรวนที่สุดในโอ้โห ตายละ <laughs> ทำไมพลังงานช่าง ใครคนนั้นของคุณนะคะ คนที่อยู่ในประเด็น คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ เหมือนกับเขาเนี่ย นะคะ <laughs> กำลังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆค่ะ เขากำลัง เหมือนกับสบถกับตัวเองว่า ฉันทำอะไรลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ มีความรักที่รออยู่นะคะ จริงๆเขาจะ take action ทักมาหาคุณใดๆก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้เนี่ยแหละ ชอบคิดมาก คิดเยอะ negative นะคะ วนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ฉันมันไม่ดี ฉันมัน ไม่ perfect ฉันมัน คือด้อยค่าตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่ทั้งหวง ทั้งรัก ทั้งคิดถึงนะคะ ทั้งทุกอย่างไม่อยากให้คุณหยุดรักเขา ไม่อยากให้คุณเงียบหายไป ไม่อยากให้คุณ ห่างหายไป แต่ ก็ไม่ take action นะ ยืนหันหลังนะคะ ยืนหันหลังไปมองแต่อดีตนะคะ โทษตัวเองนะคะ ด้อยค่า ย้ำคิดย้ำทำอย่างนั้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณเป็นราชินีเหรียญผู้เลอค่านะคะ เลอขินผู้เลอค่า คนคนนี้ส่องเก่งมากจริงๆ ส่องเก่งมาก พลังงานของเขาเป็นพลังงานของเด็กค่ะ ไม่ว่าเขาจะอายุแก่กว่าคุณนะคะ ไม่ว่าจะโตกว่าใดๆก็แล้วแต่ แต่ในร่างกายเขาเหมือนมีทารกแฝงอยู่ค่ะ เป็นแบบทารกเท่าทารกอะค่ะนะ อาจจะอายุมากก็จริง แต่เหมือนแบบ งอแงนะคะ ทีนี้นะ มองเลยว่าคุณนะคะ ตอนนี้ในสายตาของเขาอะ เลอค่าสุดๆ เขาอยากจะง้างดาบปกป้องคุณเอาไว้เห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห คุณก็นั่งเชิดๆสวยๆเลิศๆอยู่บนบัลลังก์ของคุณ ส่วนเขาเหรอ ทนไม่ไหวแล้วค่ะ จะมีการ take action แน่นอน คนคนนี้รู้สึกว่าคล้ายๆว่าเหมือนมีไฟมาลนมาจี้ที่ก้นแล้วอะนะคะ รักคุณค่ะ ยิ่งรักยิ่งเจ็บค่ะ ยิ่งคุณห่างยิ่งคุณเงียบไป ยิ่งเจ็บปวด ยิ่งเห็นว่าคุณมีคุณค่ามากมายแค่ไหนนะคะ ราชินีเหรียญเป็นราชินีที่เลอค่าจริงๆนะคะ มั่นคง แล้วเขาก็เห็นคุณด้วยนะว่าเป็นอะไรที่ สง่างาม เป็นคนที่สง่างาม คู่ควรและเพียบพร้อม ถ้าเขาเสียคุณไปนะ บอกเลยว่าเนี่ยค่ะ จมกองเลือดค่ะอ่ะจริงๆนะ ถึงเขาจะหาใครได้อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาก็มีความสำเร็จเรื่องการงานนะ พลังงานของเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ของเขาอยู่นะคะ แต่ทำไมล่ะ มันพูดเรื่องถึง Destiny อะค่ะ เพราะมันมี6ถ้วยขึ้น ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ใครก็ได้ นะคะ ไม่ใช่แค่มันไม่ใช่ใครสักคนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มหัวใจเขาได้ค่ะ พอเขาเจอแล้วเนี่ย 1เหรียญของเขาราชินีของเขาอะค่ะ แต่อยู่ๆคุณก็เงียบหายไป เขาอาจจะทำอะไรให้คุณไม่พอใจ ความห่างไกลใดๆต่างๆนานา หรือความเย็นชาของเขาที่เคยทำกับคุณก่อน ตอนนี้ทุกอย่างมันสะท้อนกลับไปหาเขา เขาเหมือนกับ เขาเรียกว่ากรรมตามสนองนะคะ มันเป็นความรู้ตัวว่า อ๋อ ที่แท้แล้วที่ผ่านมาเธอรู้สึกแบบนี้นี่เอง ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเรามาดูต่อกันเลยว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ จะ take action อะไรต่อไป พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ take action ยังไง ว้าว คนคนนี้นะคะ จะ ออกเดินทางค่ะ ได้เวลาที่เขานะคะ จะต้อง ขยับตัวนะคะ ออกจาก เขาเรียกว่าอะไรโพรง <laughs> safe zone ของเขานะคะ โอ้ เดินออกจากความละล้าละลางค่ะ เดินออกจากความขมุกขมัว คนคนนี้นะคะ เหมือนเขาเห็นแสงสว่างแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังไม่ให้ commitment คุณ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเคยเดินจบเดินจากกันไปแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่มันขมุกขมัว ไม่มีสถานะ ไม่มีชื่อเรียกนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย คุณได้กลายเป็นเหมือนดวงจันทร์ในดวงใจนะคะ คนคนนี้เขาอยากที่จะ take action อยากที่จะมาพบมาเจอคุณ อยากที่จะมาสารภาพรัก อยากที่จะมาบอกว่าเขาหึง เขาห่วง เขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ เขามี passion ต่อคุณมากมายเท่าไหร่ อุ๊ย พลังงานคู่ อู้ คู่ใหญ่ด้วยค่ะ The Hierophant และ The High Priestess โอ้ Twin Flame เพราะว่าขึ้นมาอยู่ข้างๆกับตำแหน่ง6ถ้วยแล้วเป็นไพ่ของจิตวิญญาณนะคะ นี่คุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะเนี่ย โอ้ my god พวกคุณสื่อจิตกันได้ด้วยใช่ไหมคะ ตอนกลางคืน คุณเคยรู้สึกว่ามีใครมาสัมผัสคุณหรือกอดคุณจากด้านหลังเวลานอนไหมคะ หรือเวลากลางค่ำกลางคืนตื่นกลางดึกขึ้นมานะคะ รู้สึกคิดถึงใครบางคน ทำไมมันมารบกวนจิตใจจังเลย บางค่ำบางคืนที่ดาวย้ายหรือเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงอะไรต่างๆ คุณมีความรู้สึกว่าใจคุณมันสั่นระรัวบอกไม่ถูก บางค่ำบางคืนก็รู้สึกอยากจะร้องไห้ขึ้นมา ไม่มีสาเหตุซะอย่างนั้นน่ะ ชาวธาตุลมบอกเลยว่าคุณและเขาสื่อจิตกันได้ โอ้ย จริงๆแล้วคุณไม่ได้อยากจะร้องไห้หรอกนะ เพราะคุณอะ เหมือนกับ move on ได้นะคะ อยู่นิ่งเงียบในที่ของคุณนะคะ ในเมื่อเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณก็ เชิดๆของคุณไปเลยนะคะ อาจจะมีการทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้คนคนนั้นทนไม่ไหวค่ะ เขาเลยส่งพลังงานนะคะ มากระตุ้นคุณค่ะ ที่คุณอยู่ดีๆก็เสียใจขึ้นมา หรือช่วงนี้เห็นเลขเบิ้ลบ่อยๆ 1122 1212 อะไรต่างๆนะคะ ที่มีเลข1กับเลข2เนาะ นั่นแหละค่ะ เป็นพลังงานของคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คุณรู้ว่าเขากำลังเรียกหาคุณ เสียงของเขามันก้องอยู่ในหัวคุณ baby baby อย่างนั้นเลยนะคะ เสียงของเขามันยังดังเรียกคุณอยู่ค่ะ เขายังถามว่าคุณเป็นยังไง เขายังส่งกระแสจิตเข้ามาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน ตอนที่ ก่อนจะตื่นหรือก่อนจะนอนนะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ เพ้อถึงคุณ ส่องคุณ ในสื่อโซเชียลทุกช่องทางที่เขาจะทำได้ หากส่องไม่ได้ก็สมัคร อวตารมานะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แอคหลุมเนาะ มาส่องดูคุณ คนคนนี้ใจจะขาดแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาเนี่ยส่งจิตมาถึงคุณอะ เรามองว่าช่วงนี้คุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับด้วยใช่ไหมล่ะนะคะ จริงๆคุณต้องส่งกระแสกลับไปบ้างนะว่า พอนะต้องพักผ่อนแล้วนะคะ บางทีทำให้เสียสุขภาพได้นะคะเนี่ยมีโอกาสมากๆเลย คนคนนี้ดูพร่ำเพ้อถึงคุณมากเลยสุดๆนะคะ โอ้ The World เป็นการ จบสิ้นแล้วความเงียบงันต่างๆ พวกคุณมาเจอกันนะคะ เป็นเรื่องของ ดูสิ The World นะคะ แล้วก็มา6ถ้วย แล้วก็ไพ่คู่ คู่บุญคู่บารมีใหญ่ เป็นอะไรที่อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้านะคะ แต่ยังมีใจถึงกันนะคะ จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา <laughs> โอ้โห เป็นความรักที่ รู้สึกว่าไม่มีอะไรมากั้นขวางได้เลยค่ะนะคะ เรารู้สึกเหมือนกับเขาเนี่ย อยากจะบอกคุณว่าหากเขาไม่ได้ลงเอยกับคุณนะคะ เขาก็ไม่ขอรักใครอีกเลยอะ เพราะว่าไพ่พระสังฆราชอะค่ะ เป็นไพ่ของคนที่ มีความคิดแบบโบราณ เป็นคนที่รักใครรักมั่นปักใจปักจิตรักจริง อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี ห่างไกลกับคุณเขาก็ไม่ได้ทำตัวเหลวไหลเลยนะคะ เพราะว่าหากเขามีไพ่พระสังฆราชขึ้นเนี่ย เราไม่สามารถไปใส่ร้ายเขาได้เลยว่าเขาเป็น แบบเจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เราไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่หลังจากที่เขาได้พบกับคุณน่ะ เขาหยุดหัวใจเขาเลยนะคะ เขา transform ออกมาเป็นเนี่ยค่ะ เป็น คู่บุญคู่บารมีนะคะ เขาเหมือนกับได้ตื่นรู้ตระหนักรู้เหมือนความรู้เก่าความรู้เดิมความทรงจำเขากลับคืนมา เขารู้เนาะว่าคุณเป็นคู่ของเขานะคะ พวกคุณสื่อถึงกันได้แน่นอน ยังไงก็แน่ๆนะคะ เวลาที่คุณรู้สึกอยู่ดีก็อยากร้องไห้ บางครั้งก็ใจสั่นนะคะ หรือบางครั้งก็มีเกิดอารมณ์ดีโดยไม่มีเหตุผลนะคะ เป็นพลังงานจากเขาส่งมาค่ะ แต่ช่วงหลังๆเนี้ยจะไม่ค่อยได้มีความที่รู้สึกดีอย่างไร้เหตุผล จะมีความรู้สึกโศกเศร้า อยู่ดีๆก็นอยอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นสัญญาณที่เขาส่งมาหาคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ คนไกลคนนี้ คนที่อยู่ต่างชาติคนนี้ คนที่อยู่ห่างไกลกับคุณแบบมากๆเลย ครึ่งโลกแบบซีกโลกเลยได้เลยค่ะ โอ้โห The Sun The World และ The Sun จบแล้วนะคะ ความรอคอยต่างๆ การแยกจากถึงเวลาที่คุณทั้งคู่นะคะ ได้เวลารวมตัวกันแล้วค่ะ Twin Flame Reunion ขอบอกเลยนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะ ผ่านทางโซเชียลมานะคะ คนคนนี้จะมาบอกความในใจว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ ขอให้คุณรอการติดต่อจากเขา คุณคือ The Sun ของเขา คือชีวิต คือจิตวิญญาณ คือหัวใจ คือทุกสิ่ง คือทุกอย่าง ชาวธาตุลม หากพลังงานตรงกันอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เราจะเปิดดวงชะตาให้นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องรอนาน รับคำทำนายภายใน1ชั่วโมงเนาะ โอเค ขอให้ชาวธาตุลมมีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขในความรัก แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไป